มันก็เบาอยู่ดีอะ เอาไปยิงแก๊สก็เฮ้ยฮะโดนถึงด้วยเหรอ อุ้ย อุ้ยเกือบตาย อุ้ยอุ้ย เวรละเวรละ ตายในเร็วนี้แน่ๆเนี่ย เวรแล้ว เอื้อ เฮ้อ ไซโล่ก็เลยเฮ้ยโล่จะพังมีเหล็กไหม
พี่อยู่ไหนเนี่ย
ลงมาอยู่ข้างล่างเนี่ย
อ้าว
เมื่อกี้เห็นน้องโดนโจมตีก็เลยว่าน้องจะตายก็เลยรีบลงมาปรากฏว่าตายเอง
เดี๋ยว ผมกำลังเข้าเกม
โดน โดนสลามลุมกัน4-5ตัว ไม่รู้จะหนีไปไหนเลย แล้วเมื่อกี้น้องอยู่สูงนะแต่สลามตีถึงได้ไงไม่รู้ เฮ้ย โอ้โหสแกตยิงผ่านหน้า ใช่ โอเคผมอันนี้ผมปิดเฮ้ย เวียนนะ เฮ้ย ตายแก้ว เออ โอเคคราวนี้ผมต้องรีบอุดเลยครับ เอออย่ายิงอย่ายิง อย่ายิงดิโอเค เอ้า เอ้า โอ้ข้างล่างข้างล่างเป็นรูเหรอ โอ้โหข้างล่างเป็นรูครับนะ น่าจะเอาบล็อก
เดี๋ยวโดนสอยดวง
โอ้โห เอาละครับนะศพที่
ครับพี่
ศพต่อไป
<laughs>
<laughs> Ghast ตัวดีเลย เสียง Ghast ครับผมจะไม่สนใจมันเพราะว่ายังไงผมก็จะตายแล้วครับ โอเค อือหือใช่ผมตายแล้วครับ
พี่
ตายไปแล้ว
มาคิว
โอเค
พี่